บริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ได้พัฒนาและออกแบบแผนประกันภัยโคนม ที่จะช่วยสร้างความอุ่นใจ และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกร พร้อมยกระดับมาตรฐานธุรกิจโคนมในประเทศไทย โดยแผนประกันภัยจากอาคเนย์นี้มีความคุ้มครองที่ครอบคลุมถึงการตายจากการเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ไฟไหม้ ฟ้าผ่า น้ำท่วม และลมพายุ ซึ่งเกษตรกรโคนมจะได้รับค่าสินไหมทดแทนเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทต่อตัว โดยมีเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียงปีละ 810 บาทต่อตัว หรือวันละ 2 บาทเท่านั้น ประกันภัยโคนมเหมาะสำหรับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์โคนมทั่วประเทศ เกษตรกรโคนมที่เป็นลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รวมถึงศูนย์รวมน้ำนมดิบและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทั่วประเทศ สำหรับคุณสมบัติของโคนมที่รับประกัน ต้องเป็นโคนมเพศเมียที่มีบัตรประจำตัวสัตว์ อายุตั้งแต่ 18 เดือนจนถึง 8 ปี มีสุขภาพสมบูรณ์ พร้อมมีใบรับรองสุขภาพจากสัตวแพทย์ ป้ายเบอร์หูโคนม และบันทึกประวัติการฉีดวัคซีนโรคระบาด โดยมีระยะเวลาการรอคอย 30 วัน นับแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามกรมธรรม์ ทั้งนี้หวังว่าประกันภัยโคนมจากอาคเนย์จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร พร้อมยกระดับมาตรฐานธุรกิจโคนมในประเทศไทย ในฐานะสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ รวมถึงเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป หากเกษตรกรโคนมท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่สหกรณ์โคนม สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และปศุสัตว์อำเภอทั่วประเทศ